คุณพิงเหนื่อยไหมคะ
นี่ไม่ต้องมาทำเป็นประจบคุณพิงหรอก คุณพิงเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆสรุปว่า พิงยังไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเหรอทำไมไม่บอกผมล่ะผมจะได้ไปรับ พิงลองคิดดูสิถ้าขับรถเพลียๆเหนื่อยๆหลับในเป็นอะไรขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไงล่ะ
คุณพิงขาคุณพิงหิวไหมคะอยากทานอะไรไหมคะเดี๋ยวรำจะทำให้ทานค่ะ
คุณพิงขึ้นไปอาบน้ำก่อนเถอะค่ะแล้วค่อยลงมาแล้วมื้อกลางวันเนี่ยคุณพิงอยากรับอะไรคะเดี๋ยวนุ่นจะทำให้
พวกมึงหยุดตอแหลกันได้แล้ว เล่นละครกันเป็นคณะเลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหม สมแล้วนี่ ที่อยู่บ้านหลังเดียวกันมานานจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ทำตัวเน่าเฟะเหมือนกัน
พิงพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไร พูดอะไร เป็นยังไง นอนกับมันแล้วเป็นยังไงอะ มีความสุขมากไหมมากไหม อย่า ถามว่าใช่ไหม ไป กลางคืนนอนกับมัน นอนกับเด็กในบ้าน รู้กันหมดทั้งหัวงอกหัวดำอะ แล้วพออยู่ต่อหน้าฉัน ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้สึกอะไรกันเลยเหรอแต่ฉันรู้สึก ฉันรู้สึก ฉันทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ ฉันอยากจะอ้วก มันขยะแขยง วันนี้คุณพี่ มีความสุขกันมากเลยคุณพี่ใช่ไหม มานี่มานี่ คุณพี่ขอร้องอย่าเข้ามานะไป ขอร้องนะคะคุณ พี่
พิง พิง พิงเป็นไรหรือเปล่า
คือ พิงไม่เป็นอะไรค่ะ
แน่ใจนะ นี่ผมเรียกอยู่ตั้งนานคุณไม่เห็นตอบอะไรเลย
ค่ะ คุณ เรียกพิงทำไมเหรอคะ
ก็คุณอาถามว่าคุณพิงยังไม่ได้นอนทั้งคืนหรอคะ
อ๋อ คือพิง อ๋อ พิงเหนื่อยมากเลยอะค่ะ ยังไงเดี๋ยวพิงขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะคะ ขอไปพักแป๊บ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมผ่านแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น ไม่เคยรับรู้ว่ารักเป็นยังไงมันเจ็บรู้ไหมไม่มีใคร